ให้ด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะฮะ เว้ยเอาดีๆคนดูถ้าหมดนี่คือหมดเลยนะ ไม่ได้นี่คือหมดเลยนะ สวยอยู่คนดู โอ้โห8 บาท เยอะจริง ปาดเหงื่อไปหนึ่งที <laughs> อุ้ยสวยช็อตนี้ ยังไง วันหมดนะครับผมฟรีในฟรีหรือเปล่า scatter 2ตัว ได้ลุ้นอยู่นะครับผมท่านผู้ชม โอ้โห หวานเจี๊ยบ20 บาทเองเหรอ ไม่ค่อย work เท่าไหร่ว่ะรู้สึกแปลกๆ <laughs> free game เป็น2 บาท big win ครับผมสวย
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับบักหยอง พาปั่นนะครับผมมาดู เอาวันนี้เราก็ได้อยู่ที่หน้าเกมใหม่pg นะครับผมมาดูนะครับผม จะได้เท่าไหร่นะวันนี้ก็ไปลุ้นกันเลยละกันนะครับผม ไปนะฮะคนดู จัดกันไปเลยละกันเป็น10 บาทยาวๆละกันนะครับผมมาดูมา จะจ่ายเราหรือเปล่าแค่นั้นนะครับผม หรือว่าจะซื้อดีวะคนดูลองซื้อสักไม้ดูแล้วกัน เปิดแรกซื้อไปเลย โอ้300ไม่ถึงว่ะ200ไม่ถึงคนดู150ถึงไหม150ทุ่มหมดตัวครับผมมา เบ็ด2 บาท ทุ่มหมดตัวนะ หมดหน้าตักครับผม ก็สำหรับใครนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะฮะ เว้ยเอาดีๆคนดูถ้าหมดนี่คือหมดเลยนะ ไม่ได้นี่คือหมดเลยนะ สวยอยู่คนดู โอ้โห8 บาท เยอะจริง ปาดเหงื่อไปหนึ่งที <laughs> อุ้ยสวยช็อตนี้ ยังไง วันหมดนะครับผมฟรีในฟรีหรือเปล่า scatter 2ตัว ได้ลุ้นอยู่นะครับผมท่านผู้ชม โอ้โห หวานเจี๊ยบ20 บาทเองเหรอ ไม่ค่อย work เท่าไหร่ว่ะรู้สึกแปลกๆ <laughs> free game เป็น2 บาท big win ครับผมสวย อือหือ46 บาทก็ยังดีกว่าที่ไม่ได้วะคนดู เหลือ4ฟรียังมีโอกาสนะครับผม ซื้อไป150มาเถอะมา โบบะคูณ11ครับผมสวย บึมบัมซัมเบ้อีกแล้วนะครับผมมาดู200ว้าว ได้ทุนคืนแล้วนะครับผมกำไร91บาท ช่า ได้เฉยเลย คูณ17โอ้โห เริ่มมาแล้วนะครับผมสำหรับกำไรที่แรกแบบว่า วัดใจเลยนะฮะที่แรกแบบไม่มีแววที่แบบว่าจะได้กำไรเลยนะแข่งโป๊กอะ ไม่รู้ฟุกอะไรนะครับผม110บาทนะครับผมรางวัล super mega นะครับผมท่านผู้ชม กำไร200นะฮะสุดท้ายและท้ายสุดครับผมรอบนี้ คูณ17อยู่ มาวะ เอาวะก็ดูคูณเยอะจัด ปิดท้ายกันไปสวยๆแล้วกันนะครับผมคูณ30ไปดิ ปิดท้ายกันไปสวยๆนะครับผมมาดู สำหรับฟรีเกม bet 2บาทนะครับผมกำไรมาเฉยเลยนะ <laughs> 10 ฟรีพี่ก็ได้ 1,200 อ่ะ โอ้โห bet 30เลยแล้วกันมา ขอกำไรหน่อย มาดิ อุ้ย คูณ9เหรอ บึ้ม เข้าทางเลยแบบนี้หวานเจี๊ยบหวานปากเลย สวยๆคนดูนะฮะชิลไปนะครับ 1,795 บาทนะครับผมคนดู 2,900 แล้วตอนนี้ ถ้ามันนับรวมทุนก็ 2,700 โว้วสวย ว้าว คูณ5 1ตัวครับผมแค่นี้ก็พอใจแล้วแหละนะฮะ ทุนแค่200แตก 1,000 2,000 3,000 ด้วยซ้ำ 4,000 ต้องเข้าแล้วแหละคนดู 5,000 โอ้โหโบบาจัดอะ โบบาจัดเลยคนดู โบบาจัดเลยคนดู ต้องมาแล้วแหละรุ่นนี้นะครับผม 3,264 บาท โอ้โหแตกไปว่าแน่นๆนะครับผม มาจุดเปลี่ยนครับผมแค่นั้น จุดเปลี่ยนครับแค่นั้นคนดูนะครับผมนะก็โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ พอเลยนะครับผมนะฮะคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะฮะหรือใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรค่ายอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวจะให้นะครับผมดู สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดี ครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah.